ำเองกินเองเดี๋ยวทุกคนเนาะ ตำหมักเผ็ดก่อน น้อยหนึ่งแบบนี้ก่อนเนาะ จงเลงเคลงเคลงเคลงใส่แล้วก็ใส่ หอมเนี่ย แล้วปลาแก้วลงไป เลยบ่ใส่หลายจังเลยกินบ่เมิดทุกคนน้ำการทุกคน สนใจอยากได้ก็ติดต่อเจ๊ขาวได้เนาะ ดินตอนนั้นประมาณสองเฮกตาร์ เพิ่นบ่ได้ขายแพง ราคา คำมันเพชรแต่กว่านี้ได้สิแซ่บ เจ๊ขาวมักกินเผ็ดนะ ตึบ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  Hi everyone, everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้เจ๊ขาวก็สิมาตำเอานี่ไว้ในโลก มาตำแจ่วปลาแก้วเนาะทุกคนเนาะสูตรของเจ๊ขาวเองบ่ได้สูตรของไผ่นะทุกคน อุปกรณ์ในการตำก็บ่มีหยังหลายง่ายๆแต่ว่าครัวเฮือนได้อันนี้มันเขาเอิ้นปลาแก้วหรือปลาหยังบ่เขาเอิ้นปลาหยังเลย
ปลาแก้วแล้ว
ปลาแก้วแหละเนาะเพราะมันมีแบบยาวๆก็แบบบ่ยาวเด้
แม่น มีมันแบบขาดนะ
แบบสั้นเนาะก็บ่มีหยังหลายเครื่องเฮาก็มีบักเผ็ดจี้ไว้แล้ว ผักหอม แล้วก็หัวหอมนะทุกคนหัวหอมนี่ แต่ละอย่าง บักเผ็ดกับหมักเผ็ดใส่เผ็ดหมักบ่เผ็ดกับบ่ใส่เผ็ด คือเจ๊ขาวหมักเผ็ดแต่ถามว่าสิตำเมิดบ่เนี่ยบ่ได้ตำเมิดเนาะทุกคนเนาะกะ กะ ธรรมดาใส่กระเทียมน้ำกระเทียมต้องจี่ก่อนหรือว่าไปคั่วก่อนก็ได้ง่ายๆนะทุกคนแล้วก็จะมี น้ำปลาแดกใส่น้อยหนึ่งเดี๋ยวจะใส่หลายน้ำปลาแล้วก็ชูรสชูรสเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งแบบว่าใส่หลายแซ่บหลายหายนัวหลายถ้าบ่ใส่บ่แซ่บเลยเนาะทุกคนเพราะว่าติดว่าง่ายๆเนาะเฮาก็สิมาตำก่อนอันดับแรกเฮาต้องมาตำบักเผ็ด แนมขายเครื่องประดำอยู่ห้านเด้ ลูกค้าก็กินเพิ่นก็ยิ้มอยู่ลูกค้าสาวสวยเด้คันกล้องหันได้ก็สิหันให้เบิ่งอยู่ว่าซั่นเพิ่นส่งสิเบิ่งหน้าเพิ่นส่งสิเป็นแพทย์เป็นหมอประมาณนี้แหละ เบิ่งเบิ่งเดาเดาหั่นนะทุกคนเนาะก็ใส่เบิ่งนี่ปลาแก้วเฮาคั่วแล้วเนี่ยเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยเฮามาตำซื่อๆเนาะเฮาก็สิลงลืมมือมาตำก่อน ว่าเฮาสิใส่หยังก่อนจังใดเนาะทุกคนวิธีตำอยากให้บักเผ็ดแหลก เฮาต้องตำอันนี้ก่อนเฮาต้องตำบักเผ็ดใส่กับแป้งนัว ใส่บักเผ็ดเนาะ พอเฮาสวยเฮาต้องใส่มือตำเองกินเองเดี๋ยวทุกคนเนาะ ตำบักเผ็ดก่อน ตำบักเผ็ดแล้วก็ใส่ชูรส น้อยหนึ่งแบบนี้ก่อนเนาะ ตำบักเผ็ดแหลกก่อนเนาะทุกคนเนาะ มักเพชรนั่นถามว่าใส่เพชรป่นก็ได้แล้วแต่ผมหมักบางคนก็เอาไปปั้นนะนะคือเจ๊ขาวนี่ตำ ตำกับตำมักเพชรจนแหลกแหละทุกคนเนาะให้มันแหลกประมาณนี้ถามว่าให้แหลกละเอียดบ่ต้องแหลกละเอียดเพราะว่ามันบ่แซ่บ แล้วเราก็ใส่หัวหอมนั่นนี่ จงเลงคุเลงคุเลงคุเลงใส่แล้วก็ใส่หอม มันมีหอมบัว และกา หอมบัวแล้วก็มีหยังเขาเอิ้นหยังก็อืมลืมชื่อเลยผักหอมป้อมแล้วก็ผักหอมเปตำคุเลคุเลคุเลใส่กันเนาะทุกคนเนาะ แบบนี้ ตำคุเลคุเลกันถามว่าให้แหลกก็ตำแหลกก็ได้บ่ตำแหลกก็ได้ แซ่บๆนี่เขาก็ใส่เป็นนัวซะอีกทุกคนเพราะว่าเขาเน้นเป็นนัวดิ เพราะว่าหั่นขาวเจ๊ขาวนี่ พี่ไก่บ่เน้นเป็นนัวปันไดแต่ตำกินเองหันเน้นเป็นนัวน้ำแจ่วสินี่ส่วนผสมเขาก็บ่มีหยังหลายดอก ปลาแก้วก็เขาใส่เกลือหน่อยเพราะว่ามันสิบ่แหลกเลย ใส่ปลาแก้วลงไป ตำคุเลคุเลคุเล
ขายไข่มาเมื่อเราไปขายแสนแปด
เอาเงินน้ำพลในโลก ขายไปน้ำตำไปน้ำนะทุกคนนะ ถามว่าตำให้แหลกบ่เขาบ่ต้องตำให้แหลกนะทุกคนเนาะ ตำให้มันหยาบๆนะกินกับผักกับแจ่วเขาเอิ้น ตำปลาแก้วแจ่วผง สูตรเจ๊ขาวเอง คันสูตรผู้อื่นอาจจะอาจอาจจะแซ่บกว่าหรือว่าบ่แซ่บกว่ากับบ่ฮู้แต่สูตรเจ๊ขาวนี่แซ่บแน่นอนเพราะว่าเฮ็ดเองแซ่บเอง เลยบ่ใส่หลายจังได๋กินบ่หมดทุกคน อืม สิไปเวียกบ่ อืม ก็ตำคุเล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 คลุกใส่กันเลยทุกคน อุ้ยตำไปตำมากับกระเด็นทุกคนนี่ เขาก็ตำให้แหลกเลยซ้ำสิเขาแหลกได้ ถามว่าให้แหลกเลยมันจังอันนั้นมันจังแซ่บ ให้ละเอียดนะภาษาไทยภาษาลาวเขาเอิ้นให้ให้แหลก
ให้มันมุ่นคัก
ให้ให้มันหมุนให้มันแหลกคักๆอะไรเพราะว่าบางเทื่อเป็นคนลาวก็ลืมเพราะว่าฟังหลายอันผสมกันนะนะ เขาก็จะใช้เวลาตามกับประมาณสิบสามนาทีพอแหละเพื่อสิแหลกเนี่ย หากเขาก็สิลดยาตัดตอนเอาเนาะทุกคนเนาะ ผงก่อน นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคน อยากเอาไปทำกินอยู่บ้านก็ได้หรือว่าอยากถามเจ๊ขาวว่ามาใส่ส่วนผสมยังแน่หักใส่ผักอย่างอื่นก็ได้ผักเทียมหรือว่าผักอีคู่ก็ได้ส่วนหลายเขาใส่ผักอีคู่ตำปลาแก้วเนี่ยแต่เจ๊ขาวบ่มีผักอีคู่นะท่านอยู่ปักเซ่ใส่ผักอีคู่อยู่ ผักอีคู่มันจะหอมกว่าเนาะ มันจะหอมมันจะละมุนกว่านะทุกคน แรกแรกนี่ ผักกระปุงใส่น้ำปลาเนาะ โอ้ยเลี้ยงหล่นน้ำปลากระซ้ำที่แบบเฮาหมักแหละ หมักเค็มใส่เค็ม แล้วก็ปลาแดกน้อยหนึ่งนะปลาแดกอย่าหลายเดี๋ยวทุกคนใส่น้อยหนึ่งเพราะมันเป็นหอมเสื่อๆนะคันใส่หลายมันสิแบบว่ามีกลิ่นใส่ได้บ่ดน เขาก็ตำคุณเลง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 ให้มันเข้ากันแล้วเขาก็มาซีมอีกรอบหนึ่ง ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บว่าซั่น ซิมก่อนนะทุกคนใส่มือซิม แซ่บแบบทุกคนเนาะ ผักบกเพชรปันได นี่เรียบร้อย แล้วแหละทุกคนแจ่วปลาแก้วแซ่บๆมาเด้อมากินข้าวน้ำกันทุกคนนี่ กินกับผักลวกกับผักบลวกหรือผักกรอบๆนะนี่ปลาแก้วนะทุกคน กินข้าวเพลนน้ำกันทุกคน มาทุกคนกินข้าวเพล เพราะว่าคนอื่นก็กินข้าวแรงข้าวข้าวเที่ยงที่เขา ข้าวแรงที่เขากินข้าวเพลวาซานนะสบายดีสบายดีอีกรอบนะทุกคนหลังจากข้าวตำแล้วเขาก็มากินข้าวข้าวนี้ก็ข้าวขาวเนี่ยทุกคน ป้าบ่าวตำรวจขึ้นหล่อแท้ กรอบๆให้กินง่ายๆ ถ้าว่ากินลวกกับกินบ่ลวกอันนี้แซ่บกว่าคล้ายๆว่ากิน กินแบบนี้กรอบกว่า แล้วผักมันงามๆ ปลาแก้ว เมื่อวานนี่ไปปักซองไปเบิ่งดินนะทุกคน ว่าแล้วกัน ใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อเจ๊ขาวได้เนาะ ดินตอนนั้นประมาณสองเฮกตาร์ เพิ่นบริขายแพง ราคาหลังไม้นะทุกคนเนาะราคาหลังไม้ เพราะว่าหลัก เฮกตาร์หนึ่งประมาณแสนหน่อยๆนี่แหละพอจะขายหักต่อกันได้ มาซุบกินมาสัว อืม พระเจ้าขายดีนะ เออเอาเอา
เอาขายดีคือกันหกสิบเลย
คำมันเผ็ดแต่กว่านี้ได้แซ่บ เจ๊ขาหมักกินเผ็ดนะ ครับ กับก็ อันนี้กินกับตำข้าวปุ้นกับขับอะไรนะตำบักหุ่งก็แซ่บหรือว่าเป็นซั่วกิเหล้า กินคำใหญ่ๆเลย อืม ลวกไม่ได้ต้องกินเนาะ น่าเสียใจ อยากลงไปปักเซอยู่นี่แหละหมู่บ่มี บ่มีหมู่อยู่ปักเซไปมีหมู่ได้ลิ้นได้คุยได้หยังแต่ละมื้อก็ดีแบบหนึ่งทุกคน อยู่นี่พะอยู่กับมีน้องนนท์มีหยังก็ธรรมดาหมู่คู่เขาก็มีลูกมีครอบครัวหมดนะ ครอบครัวเขาค่ะ เขาไปเหตุการณ์เหตุงานนะ อืม อืมสองครับ กินไปเมาไป ว่าจะไปเล่นน้ำใบน้อยมือแรงพังเบิ่ง ไปอยู่เฮือนก็นอนอยู่ผู้เดียวนอนก็บ่หลับทุกคนก็เป็นอย่าง หรือว่าเป็นน้ำอากาศมันเนาะปวดกระดูกกระเดี่ยว
ไปบุญด้วยมือมือวันที่สามสิบไปบุญเนาะค่ะ
มือวันที่เท่าไหร่ล่ะ
ตอนเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่งสองบุญวันที่สองบุญแบบว่าบุญวันศาสตร์ของเรานะ
แม่
ทุกคนสิพาทุกคนไปเลาะจะสองสามมืออาจจะขาวเสร็จไปลำวง
จะขายอยู่เขาที่โบง
จากมือหนึ่งมือวงดนตรีภายมา ยังบูฮู
เทพพรไซกับเสียงสวรรค์
แต่พนักกับเจ้าสาย หนาไปนะทุกคน
ม่วนคือคืนดี
หาห้องเข่าแล้ว กินคำใหญ่ๆก็อิ่มเลยนะทุกคน อืม กินไปน้ำขายเครื่องไปน้ำ ตาแนมบนลูกค้า อย่าไปนำนะทุกคนเนาะ นะ จึงครับก็อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนี่ยเด้ออันใดผิดพลาดประการใดกับ คอมเมนต์ติเตียนเข้ามาได้เนาะน้อมรับอยากให้เจ๊ขาวเห็ด แบบใดก็ยินดีนะทุกคนเนาะบ๊ายบาย สบายดี เพชร ถ้ามีดาวบเพชรกินไปกินมาเพชรเพชร